สวัสดีครับ วันนี้คุณโนจะมารีวิว Subaru Impreza WRX STI ปี สองพันสี่ หน้าเหยี่ยวครับ
อ่าข้างนอกนะครับก็จะมี สกู๊ป
ตัวนี้ครับ
ที่มีอินเตอร์นะครับ เครื่องเทอร์โบต้องมี STI มีขนาด คาร์บอน ล้อ ขอบสิบแปด เบรกเบมโบ ประตูคันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เวลาเปิดมันจะไม่มีโครง ถ้าเอากระจกลงไปดูฝั่งคนขับ และเอกลักษณ์อีกอันนึงคือเสียงท่อ มันจะเป็นเสียงเอกลักษณ์เลย นี่เห็นไหมเวลาเปิดประตูแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ครับ
มันจะขาดอย่างเงี้ย <laughs> มันจะไม่มีโครง อ่ะเข้าไปนั่งสิ มีอะไรบ้างคันนี้พิเศษ
จะมีพรมเขียนว่า Impreza ครับ แล้วก็คัด
แบบฮาโลเจน เดี๋ยวดูเครื่องครับ เครื่องเต็มเต็มเลย คอแดง STI สวยงาม มีที่เติม โอ้ยยังได้กองเดิมเลย มีที่เติมน้ำ มีอะไรต่ออะไร
ฝาโปรงเขียนว่าวาริสนะครับ คาร์บอนแท้ครับ
คิดถึง อา สามห้าเลยฮะนี่เบาะปรับแบบแมนนวลเป็นเบาะ STI สีแดง นี้มีวัด boost STI อยู่ตรงคอ ปรับ boost เทอร์โบ
พวงมาลัยโมโมะด้วยครับ
โมไลโมโม เอเปก ทัมเมอร์ มีปรับไฟ สูงต่ำของหน้าจอไฟตัดหมอกซึ่งไม่มีแล้ว Intercooler Spray Auto Water Intercooler Spray อันนี้เหมือน ตัว Evo นะครับ ที่เก็บของ ชอบพวงมาลัยโมโมะนี่มากเลย เกียร์มีกี่ speed
หกครับ แล้วก็ R ครับ
ที่ปรับกระจกมองข้างมาอยู่ตรงกลางนะครับคันนี้ แล้วก็ปรับแอร์ มีแอร์ auto แล้ว แล้วก็มี จอ STI ไปดูข้างหลังที่ว่าข้างหลังนั่งสบายไหม ข้างหลังนะครับ เบาะหลังจะเป็นลายเดียวกับแผงข้างกับเบาะหน้า แล้วก็
อุ้ย
<laughs> เป็นไงนั่งสบายไหม
นั่งสบายครับแต่ว่า
อันนี้ดึงไปข้างหลังได้ แต่ว่ามีแผง
อุ้ย
วิทยุอยู่ ก็เลยดึงไม่ได้ ฝาโปร่งหลังคาร์บอน ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้พื้นๆรถไม่มีอะไรเลยปกติ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ด้านบนก็ ไฟไม่ติดด้วย
ยังไม่ได้บอกราคา
ทำ หลอดขาด อ่าราคาเท่าไหร่
แปดแสนกว่า
แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องเก็บไว้ประมาณสักล้านหนึ่งนะ ไฟยังเป็นไฟ ไม่ แอล อี ดี นะครับ ไหนดูไฟหน้าหน่อยนี่เป็นไง
โครงหลังจะเป็นคาร์บอนนะคะ
เบามากใช่ไหม
ใช่
โดนลมตีเลย
ต้องเปิดนะคะ
ชอบประตู Impreza นี่แหละ
ที่เปิดฝาโครง
อันนี้มีอีกอันหนึ่งคือ weather guard นะครับ อันนี้หายาก เป็นชิ้นเดียวกันไม่มีรอยต่อ หน้าหลังเปิดประตูไม่ติดนะ Subaru โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็เหมือน Subaru Impreza ทั่วไปเอาลองลองสตาร์ทเครื่องดูนี่ จะได้ฟังเสียงว่ามัน เปิดเด้งเองเลยนะ